คำเตือน นี่ไม่ใช่การจัดอันดับแต่อย่างใด แต่เป็นการบอกเล่าถึง FBI และ CIA
คนที่หนึ่ง โจดี้ สตาร์ลิง มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มาที่ญี่ปุ่นเพื่อสืบหาคนร้ายที่ทำการฆาตกรรมพ่อและแม่ของเธอ ร่วมกับเหล่า เอฟ บี ไอ โดยปลอมตัวเป็นอาจารย์เข้ามาสอนในโรงเรียนมัธยมปลายเทตัน และเพื่อเล่นเกมตู้ เธอเรียกโคนันว่าครูคิด และเคยเห็นรูปชิโฮะที่หน้าตาคล้ายไฮบาระไอ ก็เลยแอบสืบดู แต่มีคนสันนิษฐานว่าเป็นพวกของชายชุดดำ พ่อของโจดี้คือเซนมิเลียนนั้นถูกฆ่าโดยเบลมอตหรือควิดวินยาร์ด ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้ขอร้องกับทาง เอฟ บี ไอ ให้เธอเข้าไปร่วมการสืบสวนด้วย
คนที่สอง เจมส์ แบล็ก เข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อสืบหาคนร้าย หรือพวกองค์กรชุดดำ และเป็นหัวหน้าของหน่วย เอฟ บี ไอ มีลูกทีมคืออากาอิ ชูอิจิ โจดี้ เชนมิลเลียน และก็อังเดร คราเมล คนที่สาม อากาอิ ชูอิจิ หรือโอบิยะ ซูบารุ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ชาวญี่ปุ่นที่มาจากสหรัฐอเมริกา พร้อมกับโจดี้ เชนมิลเลียน และเจมส์ แบล็ก เพื่อหาตัวคนร้าย เป็นคนเก่งรอบด้าน เฉลียวฉลาด คาดการณ์อะไรต่างๆได้แม่นยำ และมีสายตากว้างไกล องค์กรเรียกอากาอิว่าเป็นกระสุนเงินหรือ Silver Bullet ที่สามารถทำลายองค์กรได้ด้วยการยิงเพียงนัดเดียว แม้แต่หัวหน้าขององค์กรยังหวั่นเกรงในตัวอากาอิ เนื่องจากเขาเคยแฝงตัวเข้าไปอยู่ในองค์กรได้อย่างยาวนาน โดยไม่มีใครจับได้ จึงรู้วิธีการต่างๆขององค์กรมากกว่าคนอื่นๆ ทำให้ในตอนดำท่าแดงเดือด ภาคพลีชีพ เขาถูกองค์กรสังหาร โดยให้มิซึนาชิ เรนะ เป็นคนล่อเข้ามาพบ แล้วยิงปืนลั่นไกใส่ โดยในสายตาของยินที่มองผ่านทางจอมอนิเตอร์ แต่ด้วยแผนที่โคนันคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้า จึงทำให้เขารอดตายมาได้ โดยที่ทำให้องค์กรเข้าใจว่าเขาตายไปแล้ว นอกจากนี้เขาเคยเจอกับรันเมื่อตอนที่รันไปนิวยอร์กกับชินอิจิและยูกิโกะด้วย คนที่สี่ อังเดร คราเมล เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และมีหน้าที่เป็นคนขับรถ มีทักษะและเทคนิคในด้านการขับรถสูง แต่เป็นต้นเหตุที่ทำให้อากาอิ ชูอิจิต้องพลาดที่ได้เจอกับท่านผู้นั้น เนื่องจากเข้าไปช่วยชายชุดดำที่ปลอมตัวเป็นคนแก่ ทำให้พวกชุดดำรู้ตัว สำหรับ เอฟ บี ไอ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปก็เป็น CIA ครับ คนที่หนึ่ง ฮอนโด ฮิรามิ หรือมิซุนาชิ เรนะ เป็นชื่อจริงของผู้หญิงที่ชื่อเรนะ เธอทำงานเป็นผู้ประกาศข่าว แต่เบื้องหลังของเธอคือคี ผู้ซึ่งทำหน้าที่เป็นแว่นให้ท่านผู้นั้น คอยสอดส่องให้ใครคนหนึ่ง และเธอยังเป็นพี่สาวของฮอนโด เอสุเกะอีกด้วย แท้ที่จริงเธอคือเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็คอยส่งข่าวขององค์กรชุดดำให้กับ ซี ไอ เอ ทราบ คนที่สอง อีธาน ฮอนโด พ่อของคีกับเอสุเกะ เคยเป็น ซี ไอ เอ เขาเป็นคนสั่งให้ชิเดมิลูกสาวฆ่าเขาตาย เพราะจะทำให้องค์กรชุดดำเข้าใจผิดและไม่สงสัยในตัวเรนะ ก็จบลงครับสำหรับตัวละคร เอฟ บี ไอ และ ซี ไอ เอ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ